สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ และนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการบวกจำนวนที่มีผลไม่เกิน9นะคะ วันนี้เราจะมาลองใช้มือของเราในการนับกันมือของเรามีกี่นิ้วคะนักเรียน มือของเรามีกี่นิ้ว ไหนลองนับดูซิมีกี่นิ้วเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มือของเรามี10นิ้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน9ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาคุณครูจะพาเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้ก่อน จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่1ผู้เรียนอธิบายความหมายของการบวกได้ถูกต้อง ข้อ2ผู้เรียนสามารถแสดงความหมายของการบวก จากสิ่งของที่กำหนดได้ถูกต้อง วันนี้คุณครูก็จะมีสิ่งของมาให้เราดู แล้วก็ให้เราฝึกนับตามนะคะ ข้อที่3ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรม ก่อนที่เราจะไปดูรูปภาพที่คุณครูให้และถามตอบกัน คุณครูมีวิดีโอให้เราดูก่อน นักเรียนตั้งใจดูวิดีโอนะลูก
เรื่อง การบวกจำนวนสองจำนวนที่ผลบวกไม่เกิน9สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้พี่เอ็มมีความรู้เรื่องการบวกมาฝากครับ ถ้าอยากรู้แล้วว่าการบวกคืออะไร ตามพี่เอ็มมาเลย การบวกเป็นการนับรวมจำนวนสิ่งต่างๆ ตั้งแต่2กลุ่มขึ้นไป เราไปดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่าง พี่เอ็มซื้อนมมา1ขวด คุณแม่ซื้อมาเพิ่มอีก1ขวด พี่เอ็มจะมีนมทั้งหมด2ขวด ตัวอย่างถัดมานะครับ ตอนเช้าดอกไม้บาน2ดอก ตอนเย็นบานอีก1ดอก รวมมีดอกไม้บาน3ดอกครับ นกฝูงหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้3ตัว บินมาอีก2ตัว รวมมีนก5ตัว ง่ายไหมล่ะครับน้องๆ ผึ้ง4ตัวบินนำหน้า และมีผึ้งบินตามหลังมาอีก5ตัว รวมมีผึ้ง9ตัวครับ มาถึงการเขียนประโยคการบวกแล้วนะครับ การบวกเป็นการนับรวมจำนวนสิ่งต่างๆ เช่น 3 รวมกับ 5 เท่ากับ 8 ซึ่งจำนวนที่เราได้จากการบวกนั้นเรียกว่าผลบวก คำว่า รวมกับ จะเขียนแทนด้วยเครื่องหมายบวก และคำว่าเท่ากับ เราจะเขียนด้วยเครื่องหมายเท่ากับครับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างการเขียนประโยคการบวก แตงโม6ผล รวมกับแตงโม1ผล เท่ากับแตงโม7ผล เขียนเป็นประโยคการบวกได้ดังนี้ 6 บวกด้วย 1 เท่ากับ 7 ลูกบอล2ลูก รวมกับลูกบอล4ลูก สามารถเขียนประโยคการบวกได้ว่า 2 บวกด้วย 4 เท่ากับ 6 ครับ 0 กับการบวก คือจำนวนใดที่บวกกับ 0 จะได้ผลบวกเท่ากับจำนวนนั้น เช่น 3 บวกด้วย 0 เท่ากับ 3 นั่นเอง อีกหนึ่งตัวอย่างครับ จะเห็นว่ามีตุ๊กตาหมีเพียงหนึ่งตัว เราสามารถเขียนประโยคการบวกได้ดังนี้ 1 บวกด้วย 0 เท่ากับ 1 ง่ายมากๆครับ ตัวอย่างนี้มีเสื้อทั้งหมด 3 ตัว ดังนั้นประโยคการบวกจะเท่ากับ 3 บวก 0 เท่ากับ 3 จะเห็นว่าจำนวนใดที่บวกกับ 0 จะได้ผลบวกเท่ากับจำนวนนั้นครับ การใช้นิ้วมือในการบวก เป็นการนับรวมจำนวนสิ่งต่างๆโดยใช้นิ้วมือของเราครับ นิ้วมือของเรามีทั้งหมดกี่นิ้ว ลองมานับไปพร้อมๆกันครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นิ้วมือของเรามีทั้งหมด10 นิ้ว ดังนั้นเราสามารถใช้นิ้วในการนับรวมจำนวนสิ่งต่างๆได้ไม่เกิน10ครับ เรามาลองใช้นิ้วมือในการนับกัน ดูฝูงเต่านี่สิครับ มีทั้งหมดกี่ตัว เรามานับนิ้วไปพร้อมๆกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 มีเต่าทั้งหมด7ตัวครับ มาดูกันอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ลูกเจี๊ยบอยู่นอกเล้า3ตัว 1 2 3 อยู่ในเล้าอีก3ตัว เป็น 4 5 6 รวมมีลูกเจี๊ยบทั้งหมด6ตัว ตัวอย่างสุดท้ายของเรื่องการนับ มีมะม่วงสุก2ผล 1 2 และมะม่วงดิบอีก2ผล เป็น 3 4 รวมมีมะม่วงทั้งหมด4ผลครับ การบวกเป็นพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่น้องๆต้องพบเจอทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของ การนับจำนวนของสิ่งต่างๆ ซึ่งถ้ามีจำนวนไม่เกิน9 เราก็สามารถใช้นิ้วมือในการนับได้นั่นเอง หลังจบบทเรียนนี้ พี่เอ็มหวังว่าน้องๆ จะนับเลขได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ พี่เอ็มต้องขอตัวไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ จากที่เราดูวิดีโอจบไปแล้วนะคะ นักเรียนเราก็จะได้รู้ว่า ผลบวกก็คือการนำจำนวน2จำนวนจำนวน2จำนวนมาบวกกันใช่ไหมคะ อย่างเช่นภาพนี้ของคุณครูนักเรียนดูที่ภาพของคุณครูนะคะคุณครูมีแอปเปิล คุณครูมีแอปเปิลทั้งหมด ข้าง ฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งแรกจะมีอยู่กี่ผลคะนักเรียนนับดูซิ1 2 3 4ใช่ไหมคะ แล้วข้างที่2มีกี่ผลคะลูก นับซิ1 2 3มีอยู่3ผล <coughs> เพราะฉะนั้นเราจะเอา4บวก3 4บวก3เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน4บวก3เป็นเท่าไหร่เอ่ย มีอยู่4มีอยู่4เพิ่มมาอีก3มีอยู่4เพิ่มมาอีก3เป็นเท่าไหร่คะลูก1 2 3 4 5 6 7ใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูอีก เราดูแอปเปิลแล้วต่อไปเป็นลูกกล้วยลูกกล้วยเราจะดูทีละฝั่งเหมือนเดิมฝั่งแรกนะคะมีกล้วยอยู่กี่อันลูกนับดูซิ1 1ค่ะ1 2 3มีกล้วยอยู่3ผลใช่ไหมคะ อีกฝั่งหนึ่งมีกล้วยอยู่1ผล มี3มี3นะลูกเห็นครูไหมมี3บวก1เป็นเท่าไหร่คะ3บวก1มี3บวก1เป็น1 2 3 4เป็น4ใช่ไหมคะ ง่ายไหมคะนักเรียนไหนใครว่าง่ายไหนมีคนตอบได้ไหมเอ่ย มีใครตอบได้ไหมเอ่ยถ้าตอบได้พิมพ์ตอบคุณครูมาเลยนะคะ ต่อไป รูปกล้วยแล้วต่อไปเป็นรูปอะไรคะ นักเรียนเห็นไหมรูปอะไรเอ่ยรูปข้าวโพดใช่ไหมลูกรูปข้าวโพดเรามาดูข้าวโพดกันข้าวโพดฝั่งแรกมีเท่าไหร่คะลูก1 2 3 4ใช่ไหมคะมี4ฝักต่อไปอีกข้างต่อมามีเท่าไหร่ลูกอีกข้างต่อมามี1 2เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอา4 เอา4มาบวกกับ2 4บวกกับ2เป็นเท่าไหร่คะ4บวกกับ2เป็นเท่าไหร่เอ่ย ใครตอบได้เม้นเข้ามาเลยนะ4กับ2บวกกันเป็น1 2 3 4 5 6รวมกันเป็น6ใช่ไหมคะ ไหนมีใครได้6เหมือนคุณครูไหมเอ่ย ต่อไปเป็นรูปอะไรลูกโอ้รูปแตงโมน่ารักแตงโมมีตาด้วยเห็นไหมคะ แตงโมมีตาด้วยแตงโมฝั่งแรกมีเท่าไหร่คะนับพร้อมกันนะลูกนะ นับพร้อมกับคุณครูเลยนะ มี1มี1ละ2 3แตงโมฝั่งนี้มี3ผล ฝั่งข้างๆกันมีกี่ผลลูก ฝั่งข้างๆกันมี2ผล1 2เพราะฉะนั้นเราเอาอะไรมาบวกกันคะ เพราะฉะนั้นเราเอาอะไรมาบวกกัน เอา3เอา3มาบวกกับ2 3บวก2เป็นเท่าไหร่เอ่ยให้นักเรียนตอบมานะอันนี้คุณครูจะไม่ตอบให้คุณครูจะไม่ตอบในสไลด์ให้นะคะไหนลองนับดูซิ3บวก2เป็นเท่าไหร่คะลูกนับรูปแตงโมก็ได้หรือจะนับมือเราก็ได้นะคะเราก็นับแตงโมไปทีละลูกก็ได้ นับสิคะนักเรียน1 1 2 3 4 5ใช่ไหมคะข้อนี้ก็คือ3 3บวกอีก2เท่ากับ5ใช่ไหมลูก3บวกกับ2เท่ากับ5ต่อไป เรามาดูส้มนะคะผลส้มของคุณครู ฝั่งนี้ขอดูฝั่งแรกก่อนฝั่งแรกมีกี่ผลลูก มี1 2 3 4มี4ผลใช่ไหมคะมี4ผล แล้วฝั่งข้างๆกันมีไหม ฝั่งข้างๆมีไหมลูก ฝั่งข้างๆไม่มีใช่ไหมคะฝั่งข้างๆไม่มีแสดงว่าฝั่งข้างๆเป็น0 4 4บวก0เป็นเท่าไหร่ลูก4บวก0 4บวก0เป็น4นะคะ4บวก0เป็น4อะไรก็ตามที่บวกกับ0จะได้ตัวมันเองอย่างเช่น6บวก0ก็ได้6 7บวก0ก็ได้7แอปเปิ้ลบวกกับ0ก็ได้แอปเปิ้ลใช่ไหมคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย วูน่ารักจังเลย เป็นตัวอะไรลูก เป็นตัวอะไรคะ เป็นตัวหอยทากใช่ไหมคะ เป็นตัวหอยทาก หอยทากมีทั้งหมดกี่ตัว เราจะมาดูฝั่งทางนี้ก่อน ฝั่งแรกมีไหมคะ มีไหมคะ ฝั่งแรกมีไหม มีหอยทากสักตัวไหมลูก ฝั่งแรกไม่มีหอยทาก แสดงว่าฝั่งนี้เท่ากับ0 0ใช่ไหมคะ ฝั่งต่อมามีหอยทากกี่ตัวคะ นับสิคะ 1 2 3 4 5 ใช่ไหมคะ 0 บวก 5 0 บวก 5 คุณครูบอกว่าอะไรก็ตามที่บวกกับ 0 จะได้ตัวมันเอง 0 บวก 5 เท่ากับ 5 ใช่ไหมคะ ไหนใครตอบได้ยกมือ ไหนใครตอบได้พิมพ์ให้ครูดูหน่อย 0 บวกกับ 5 ก็ได้เท่ากับ 5เรามาดูอันต่อไป อันต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ใน วิชาคณิตศาสตร์ ในหนังสือที่มีรูปผู้หญิงถือแอปเปิลนะคะ ในหนังสือที่มีรูปผู้หญิงถือแอปเปิล หน้าที่ 31 หน้าที่ 31 นะคะ เราก็จะมาดูรูปเหมือนที่คุณครูสอนไป เดี๋ยวคุณครูจะดูข้อที่ 1 ให้นักเรียนดูก่อนข้อที่ 1 ฝั่งนี้ ฝั่งแรกมีแก้วอยู่กี่ใบคะลูก ฝั่งแรกมีแก้วอยู่2ใบใช่ไหม ฝั่งแรกมีแก้วอยู่2ใบ ฝั่งข้างๆกันมีแก้วอยู่กี่ใบคะ ฝั่งข้างๆกันมีแก้วอยู่4ใบใช่ไหมคะ เขาถามว่าน้ำส้ม2แก้ว นักเรียนตอนอยู่บ้านนะคะ ให้นักเรียนพยายามฝึกอ่านโจทย์ด้วย จะเป็นการฝึกอ่านหนังสือภายในตัวของเราเอง ยิ่งเราอ่านมาก เรายิ่งได้มาก ถ้าอ่านน้อย เรายิ่งได้น้อย ยิ่งช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ ถ้านักเรียนขยันอ่านหนังสือ พอเวลาเปิดเทอมมา นักเรียนก็จะอ่านหนังสือกับเพื่อนๆได้คล่องนะคะ เรามาดูนะคะ น้ำส้ม2แก้ว น้ำมะนาว4แก้ว มีน้ำผลไม้ทั้งหมดกี่แก้ว เขาถามเราว่ามีน้ำผลไม้ทั้งหมดกี่แก้วก็เหมือนเดิม ยกมือขึ้นมา2นิ้ว แล้วก็ยกขึ้นมาอีก4นิ้วใช่ไหมลูก อันนี้ง่ายๆใช่ไหม ยกมือขึ้นมา2นิ้วแล้วก็ยกขึ้นมาอีก4นิ้ว เราก็นับ1นับทีละนิ้ว1 2 3 4 5 6ใช่ไหมคะลูก เราก็ตอบ6ลงไป ให้นักเรียนทำทั้งหมด4ข้อนะคะ มีทั้งหมด4ข้อ เสร็จแล้วก็ส่งลงในไลน์เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคุณครูประจำชั้นแต่ละห้อง จะส่งงานลงไปให้นะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนในการเรียนการสอนในครั้งนี้ คุณครูไข่มุกก็ขอจบการเรียนการสอนในครั้งนี้ แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ